ผัก เขาเรียกผักอะไรนะผักออร์แกนิกเหรอ
ค่ะ
สวน อันนี้ผักกะหล่ำหรือผักอะไรกัน
อันนี้จะเป็น
ผักกาด
green oak ค่ะชื่อเรียกเป็น
เหรอ โอ้ย
green oak อ่ะ
กินโอ๊ก
โตเร็วใบใหญ่
เออเนาะ อืมไอข้างในมันคืออะไรเนี่ยที่มันอยู่เก็บรากไว้เนี่ย
อันไหนคะ
มันเป็นโฟมเหรอ
ฟองน้ำค่ะ
อ๋อย่อยสลายไหมหรือว่าอยู่เรื่อย
เรื่อยๆก็คือจนโตเลยอะค่ะจะอยู่
ๆพอตัวนี้มัน อยู่จนโต
จน โตค่ะ
อืม
น้ำ น้ำปะ <laughs>
ผักที่เขาไปกินทำสลัดนั่นเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
green oak ข้างบนนั้นจะเป็นฟิลเล่
ไหน คุณเล่เป็นยังไง
ดูตรงนู้นก็ได้อันนู้น อันนี้จะเป็น red oak กับฟิลเล่
เออเว้ย เวลาเราไปขายเราเก็บไปขายหรือเขามาสั่งแล้วเขามารับหรือยังไง
อ๋อแล้วแต่ค่ะว่าจะมาซื้อเองหรือว่าจะส่งหรือจะรับอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าวันส่งก็จะเป็นวันจันทร์กับวัน
วันพฤหัส
พฤหัส ที่ส่งหัวหิน
อืมเอาไปส่งเอง
แต่ว่าวันอังคาร วันอังคารกับวัน เสาร์อาทิตย์ค่ะจะส่งกรุงเทพ
โอ้ดีดีดี ข้างในก็เป็นบ้านเจ้าของที่เขาไปอยู่เป็นบ้านเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะบ้าน
อ๋อ อืม ที่ตอนนี้ที่มันไม่ค่อยมีเยอะนี่เพราะว่ามันร้อนหรือมันแล้งหรือยังไงหรือว่าหมดฤดูปลูก
มันร้อนเกินนะคะมัน
หรือว่าติดสถานการณ์โควิดด้วย
ใช่ค่ะมันก็เลยเน่า
อืม อ๋ออาจจะห้างร้านอาจจะไม่เปิดเนาะไม่เปิดให้บริการเราก็ไม่ได้ปลูก
ใช่ค่ะ เน่าด้วยแดดร้อน
ทำไมไม่เก็บฟองน้ำ
ที่มันเก็บเกี่ยวได้นี่มัน กี่เดือน 3-4 เดือน
สี่ 45 วัน
45 วันเฮ้ย เดือนกว่าๆเองเนาะ อืม
ขอน้ำหน่อยนะ พีททำอะไร
ปลอดสารปลอดสารพิษนะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เราแอบใส่เข้าไปเนาะต้นอะไรไม่รู้
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ค่ะกินได้ค่ะที่มันกินกับแหนมเนือง
อาๆใบเนี่ย
แต่หนูไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
อะไร อะไร
เราเดินไป
หอม
ตามมา เขาเรียกแปลงผักออร์แกนิกใช่ไหมครับอ๋อโอเคจบการนำเสนอแปลงผักออร์แกนิกครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันเป็นรูปถ่ายไปด้วยนะ
ครับ กด stop เลยก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ดูไม่เป็น
ตรงนี้อาจจะเป็นที่หรือเป็นไร่เขาก็ได้ถ้าเกิด วันปกติหรือวันศุกร์ก็อาจจะไปอยู่ในเมืองอันนี้เราไม่รู้
ข้าม
ใช่เขาทิ้งรถเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ย ครับผม เออ
ถึงแล้วครับนิสิตอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
ทำนาข้าว
ทำอะไรนะ ทำไม่ได้
นาข้าวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ข้าวมันต้อง ใช้ดินมากเอ้ยใช้น้ำมาก
ตุ้ง
ขึ้นบนเขาเลย
นาข้าวต้องข้างในทุ่งที่ว่าทางหนูรัดหมาลายไม่ใช่ทางที่
เฮ้ยเข้ามาจากประเทศไทย
คนนี้รัฐศาสตร์ปี2เนาะ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ลีลา
จากอยู่ไปท่ายางก็30โลแล้ว ใช่ค่ะจาก
ทำนาข้าว
ทำอะไรนะ ทำไม่ได้
นาข้าวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ข้าวมันต้อง ใช้ดินมากเอ้ยใช้น้ำมาก
ตุ้ง
ขึ้นบนเขาเลย
นาข้าวต้องข้างในทุ่งที่ว่าทางหนูรัดหมาลายไม่ใช่ทางที่
เฮ้ยเข้ามาจากประเทศไทย
คนนี้รัฐศาสตร์ปี2เนาะ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ลีลา
จากอยู่ไปท่ายางก็30โลแล้ว ใช่ค่ะจาก
โกโก้อเมริกาก็ของมี ข้าววันนี้จะ
เห็นแก่คนขยันนะเนี่ยเด็กขยัน
เด็กสู้เด็ก
เด็กขยันต้องช่วยเหลือ โอเคขอบคุณมากครับเรียบร้อยครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ